ผัดพริกแกงผักบุ้งค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปตอนที่ยังไม่เปิดแก๊สนะคะ ตามด้วยพริกแกงเลยค่ะ เนี่ยค่ะพริกแกงเราเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ ให้เราใส่หมูที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยค่ะ ผัดหมูกับพริกแกงให้หมูสุกนะคะ ให้เราโรยใบมะกรูดลงไปได้เลยค่ะ ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ผงนัวค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายนะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงของเราผัดไปได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ให้เราใส่ผักบุ้งลงไปได้เลยนะคะ ผักบุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดให้ผักบุ้งสลดค่ะ ซึ่งน่าทานมากๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานอร่อยมากๆค่ะ โรยด้วยพริกแดงจินดานะคะ เพิ่มสีสันให้กับผัดพริกแกงผักบุ้งนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้ว